สวัสดีครับ นี่คือข่าวไซด์โค้งกับผมต้องพุฒิพงศ์นะครับ วันนี้ก็มีข่าวสารในวงการฟุตบอลไทยมาฝากกันเช่นเคยครับ แต่ก่อนจะไปฟังข่าวกันนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งไว้ด้วยนะครับ คิดถึงบอลไทย คิดถึงคิดไซด์โค้ง สั่งเลยพร้อมส่งเสื้อเชียร์ฟุตบอลคอลเลคชันพิเศษโบ X Think Curve คิดไซด์โค้ง X H A ที่ถ่ายทอดความเป็นบอลไทยในทุกมิติ ทั้งวัฒนธรรม ความทรงจำและแรงบันดาลใจ เมื่อพลังของกีฬา ความคิดสร้างสรรค์ และจิตวิญญาณของศิลปะมารวมกัน มันคือบันทึกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ลูกหนังไทย อย่าลืมนะครับบอลไทยยังไงก็คิดไซด์โค้งครับ ถ้าเกิดว่าสนใจซื้อเสื้อนะครับ สามารถ inbox ได้ที่เพจ Think Curve คิดไซด์โค้งของเราเลยนะครับ ราคา 890 บาทเท่านั้นครับ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ข่าวไซด์โค้งนะครับซึ่งหลังจากนี้จะมีการปรับเนื้อหาในรายการเล็กน้อยเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ของไทยลีกฤดูกาล 2025 ถึง 2026 ซึ่งกำลังจะเปิดฉากขึ้นในอีกไม่ถึง 2 สัปดาห์ข้างหน้านี้นะครับนับจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยข่าวไซด์โค้งจะมาวิเคราะห์เจาะลึกข้อมูลของทั้ง 16 สโมสรไทยลีกทั้งด้านขุมกำลังนักเตะแท็กติกการเล่นและเป้าหมายของแต่ละทีมเราจะเอามาย่อยกันให้เห็นภาพชัดๆเลยนะครับและทีมแรกที่เราจะนำเสนอก็คือค้างคาวไฟสุโขทัย FC ครับก่อนอื่นเลยครับต้องเท้าความไปถึงฤดูกาลก่อนสุโขทัย FC ภายใต้การคุมทัพของโค้ชโดนัทอัคถภรณ์ ชลิตาภรณ์ในสายตาของแฟนบอลเนี่ยดูไม่สู้ดีนักนะครับหลายคนมองว่าพวกเขามีโอกาสตกชั้นด้วยซ้ำแต่โค้ชโดนัทกับลูกทีมก็ไม่เคยหวั่นไหวครับก้มหน้าก้มตาทำงานเชื่อมั่นในพลังที่มีและลงไปใส่เกินร้อยในสนามครับจนผลงานออกมาดีเกินคาดจริงๆไม่เพียงแค่รอดตกชั้นนะครับแต่ยังใช้คำว่ารอดแบบสบายๆไม่ต้องดิ้นรนเหมือนปีที่ผ่านๆมากระโดดขึ้นมาจบอันดับ10ของไทยลีกได้แบบชนิดต้องปรบมือให้เลยครับจุดเด่นของค้างคาวไฟชุดนี้คือเกมในบ้านครับบอลสไตล์วิ่งสู้ฟัดของโค้ชโดนัทนักเตะแต่ละคนเนี่ยอัตราการวิ่งต่อเกมเยอะมากจริงๆนะครับพวกเขาเก็บคะแนนที่สนามทุ่งทะเลหลวงได้ถึง26คะแนนจากสถิติชนะ8เสมอ2แพ้5ยิง30เสีย23ประตูช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยพวกเขาคว้าชัยชนะในราง6เกมติดต่อกันด้วยซ้ำเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ช่วยให้ทีมทะยานสู่ครึ่งบนของตารางเลยนะครับจอน บาจโจ้เนี่ยพิสูจน์ได้เห็นแล้วครับว่าเขาไม่ใช่แค่ปีกแต่กลายเป็นนักเตะที่มีความยืดหยุ่นเล่นได้ทั้งด้านข้าง playmaker ตัวฟรีหรือแม้แต่ขยับขึ้นไปยืนเป็นกองหน้าก็ได้นะครับส่วนตัวริมเส้นไทยอย่างสิโรจน์ ฉัตรทองกับอภิชาติ เด็นหมานก็มีส่วนสำคัญไม่แพ้กันพวกเขาไม่ได้เล่นแค่เกมรุกแต่ยังวิ่งลงมาช่วยเล่นเกมรับเป็นปีกอเนกประสงค์ปรับตัวได้ทุกสถานการณ์ครับแน่นอนว่าคนที่ได้รับเครดิตมากที่สุดก็ต้องเป็นโค้ชโดนัทอัคถภรณ์ ชลิตาภรณ์นี่แหละครับที่โดนค่อนขอตอนเข้ามารับงานบางคนเนี่ยถึงกับปรามาสเลยนะครับว่าถูกดึงเข้ามาแขวน pro license แต่โค้ชโดนัทพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่ากลืนของเขาเนี่ยคือของจริงเขาปรุงขุมกำลังในทีมได้อย่างกลมกล่อมเลยครับดึงศักยภาพของนักเตะออกมาใช้ความขยันเข้าสู้และถ้าใครสังเกตเนี่ยมันก็จะคล้ายกับฟุตบอลของเบรนท์ฟอร์ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยนะครับตัดเข้ามาสู่การเตรียมทีมสู้ศึกฤดูกาล 2025-2026 ครับสุโขทัยสามารถรั้ง key man ส่วนใหญ่ไว้ได้นะครับนำโดยจอน บาจโจ้กัปตันทีมและหัวใจสำคัญในเกมรุกรวมถึงในรายสริงคารพรหมสุภะกองหลังดีกรีทีมชาติไทยและสิโรจน์ ฉัตรทองที่ตัดสินใจต่อสัญญาอยู่กับทีมอีกฤดูกาลครับส่วนขาออกส่วนใหญ่จะเป็นพวกที่ไม่ได้อยู่ในแผนทั้งจักรกฤษณ์ เวชภิรมย์ที่ไปอยู่กับอุทัยธานี FC อับดุลฮาฟิด บือราเฮงลงใต้ซบอกสงขลา FC และอดิศักดิ์ศรีบุญมีโยกซบบางกอก FC นะครับส่วนมาทิวส์ ฟอร์นาซารีดาวซันโวประจำทีมเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นตัวหลักเมื่อฤดูกาลก่อนที่ย้ายออกไปเล่นกับ BG ปทุมยูไนเต็ดจะมองว่ากระทบก็กระทบจะมองว่าไม่กระทบก็ไม่กระทบนะครับในเมื่อสุโขทัยไปคว้ากองหน้าคนใหม่ที่มีสไตล์การเล่นคล้ายกันเข้ามาแล้วนักเตะคนนั้นเนี่ยก็คือกิลโดครับดาวยิงแซมบ้าที่ import เข้ามาจากลีก3โปรตุเกสเจ้าของส่วนสูง 195 เซนติเมตรซึ่งจะเข้ามาเป็นเจ้าเวหาคนใหม่ของค้างคาวไฟในแดนหน้าดีลนี้เนี่ยเอาจริงๆต้องขอบคุณฟอร์นาซารีเลยนะครับเพราะเขาเป็นคนแนะนำกิลโดให้กับสุโขทัยจนเซ็นสัญญามาร่วมทีมในที่สุดนั่นแหละครับก็ถือว่าฟอร์นาซารีเนี่ยไม่ได้ออกจากทีมไปแบบเปล่าๆนะครับแต่ก็ยังหาตัวตายตัวแทนให้กับทีมด้วยส่วนนักเตะขาเข้าคนอื่นๆที่น่าสนใจเนี่ยคงหนีไม่พ้นผู้เล่นต่างชาติปีนี้ครับสุโขทัยเน้นนักเตะบราซิเลียนเป็นหลักนอกจากกิลโดแล้วยังไปดึงโรเมอูมาตินกองกลางตัวคุมจังหวะเกมมาเทซินโยมิดฟิลด์ตัวรุกและเอเลียสดาวยิงจากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพจะบอกว่าสุโขทัยเป็นบราซิลแก๊งสเตอร์ก็คงไม่ผิดนะครับเพราะมันเป็นแบบนั้นจริงๆและเมื่อรวมกับตัวเก่าอย่างจอร์จบัตโจคลอดิโอและอิโตะอิชิโมโตะโควต้าต่างชาติของสุโขทัย FC ก็จะครบ7คนแล้วก็ขึ้นอยู่กับโค้ชโดนัทว่าจะเลือกส่งใครออกสตาร์ทในโควต้า5ตัวจริงบ้างละครับนอกจากนี้ครับสุโขทัยยังได้ตัวยานนิค นุสบอมฟูลแบ็กลูกครึ่งไทยสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งเคยผ่านการติดทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีชุดชิงแชมป์เอเชียยุคโค้ชโย่งมาแล้วเข้ามาเติมขุมกำลังเชิงลึกในแนวรับด้วยสิ่งที่เห็นได้ชัดของสุโขทัยเนี่ยคือเป็นทีมที่เน้นสร้างตัวไทยนะครับมั่นใจในศักยภาพของนักเตะไทยหลายคนเนี่ยอาจเห็นต่างว่าสุโขทัยใช้โควต้าต่างชาติครบแบบนี้จะเรียกว่าเน้นตัวไทยได้ยังไงเรื่องนั้นเนี่ยผมไม่เถียงหรอกครับแต่ถ้าเกิดว่ามองอีกมุมนึงเนี่ยในขณะที่ทีมอื่นเลือกที่จะใช้โควต้าอาเซียนเต็มโควต้าซึ่งจะทำให้นักเตะไทยเนี่ยมีที่ว่างใน line up 11 ตัวจริงแค่4โควต้าเท่านั้นแต่สุโขทัยไม่มีนักเตะอาเซียนอยู่ในทีมแม้แต่คนเดียวนะครับโควต้าตัวไทยใน line up 11 ตัวจริงของพวกเขาก็จะเพิ่มเป็น6ตำแหน่งก็จะเป็นไม่กี่ทีมในไทยลีกที่มีตัวไทยออกสตาร์ทมากกว่าตัวต่างชาติครับสุโขทัยเนี่ยเชื่อมั่นในระบบตัวผู้เล่นไทยมากเลยนะครับมันเป็นนโยบายยึดเป็นหลักปฏิบัติมาตั้งแต่ฤดูกาลก่อนแล้วและนี่คือฤดูกาลที่2ติดต่อกันที่สุโขทัยจะไม่ใช้ตัวอาเซียนถือเป็นเสน่ห์ของพวกเขาและเป็นการเปิดโอกาสให้แข้งไทยได้โชว์ฝีเท้ามากขึ้นด้วยซึ่งแน่นอนครับว่าจะส่งผลดีต่อภาพรวมของฟุตบอลไทยและทีมชาติ
จะดูพรีเมียร์ลีกดูไทยลีกจ่ายเท่าไหร่ ดูช่องทางไหนวันนี้คิดไซโค้งมีคำตอบให้แบบจัดเต็มเลยครับสำหรับคอบอลไทยนะครับต้องบอกเลยว่า AIS เนี่ยเขาใจดีครับรวบรวมลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยมาไว้ในที่เดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นไทยลีก 1 ไทยลีก 2 ไทยลีก 3 บอลถ้วย 2 รายการใหญ่อย่าง FA ครับลีกครับรวมถึงบอลลีกหญิงและบอลลีกเยาวชนต้องบอกเลยว่าซื้อเยอะขนาดนี้เนี่ยหลายคนคงคิดว่าเสียเงินดูแน่ๆแต่คอบอลไทยไม่ต้องกังวลนะครับเพราะแค่คุณโหลดแอป AIS Play ไว้นะครับคุณจะได้ดูฟุตบอลไทยทุกรายการแบบฟรีๆอย่างแน่นอนเลยนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นลูกค้า ค่ายไหนก็ตาม แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับก็ต้องสมัครแพ็กเกจของ AIS นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นถึงวันที่ 9 สิงหาคมนี้ครับ 199 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับแต่ถ้าใครไม่อยากเสียเดือนต่อเดือนนะครับก็มีราคาแบบรายปีสำหรับลูกค้า AIS นะครับเพียงแค่ 1,999 บาทต่อปี ซึ่งจะได้ความคุ้มจุใจ เพราะคุณจะได้ดูความเคลื่อนไหวของบรรดาทีมจากพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกเชลซีแชมป์สโมสรโลกปีล่าสุด หรือรายการอย่างพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ที่มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงทำการแข่งขัน รวมถึงรายการสำคัญก่อนเปิดฤดูกาลอย่างศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ระหว่างลิเวอร์พูลกับคริสตัลพาเลซบอกได้เลยนะครับว่าใครที่ซื้อรายปีไปเนี่ยจะได้เห็นฟอร์มผู้เล่นใหม่ของทีมรักก่อนใครเพื่อนเลย ซึ่งผมอยากจะอธิบายท่านผู้ชมแบบนี้นะครับว่าฟุตบอลปรีซีซั่นเนี่ยสามารถดูได้ทาง Monomax ส่วนฟุตบอลรายการ Summer Series สามารถดูได้ทาง AIS Play แล้วก็ Monomax ทั้งคู่เลยครับ แต่ถ้าใครฟังที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยอยากย้ายค่ายมาเป็นครอบครัว AIS อยากอัปเกรดมาใช้รายเดือน หรือเปิดเบอร์ใหม่กับ AIS ช่วงนี้ก็จะมีแพ็คพิเศษครับกับ 5G Max Play Premier ราคาเพียงแค่ 699 บาทต่อเดือนเท่านั้น จ่ายราคาต่อเดือนเท่านี้ครับ แต่ว่าได้ดูพรีเมียร์ลีกยาวๆทั้งซีซั่นเลยนะครับ แถมได้ทั้งโทร แล้วก็ความจุเน็ตเนี่ยแบบคุ้มเห็นเห็นเลยครับ หรือใครสนใจเน็ตบ้านครับ AIS 3BB Fiber 3 ครับ ดูพรีเมียร์ลีกจอใหญ่สะใจกว่า ลูกค้าใหม่สมัครเน็ตบ้านเร็วแรงเต็มสปีด พร้อมความบันเทิงสุดพรีเมียม จากกล่อง AIS Play Box เริ่มต้นที่ 798 บาทต่อเดือน ราคานี้เนี่ยรวมแพ็กเกจพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับ ลูกค้าปัจจุบันนี้นะครับสมัครแพ็กเกจเสริมรายเดือน 199 บาท หรือว่ารายปี 1,999 บาทได้เลยครับ ซึ่งมันจะตอบโจทย์ความคุ้มจุใจทั้งพรีเมียร์ลีกที่จะได้ดูแบบเต็มอิ่ม 1 ซีซั่นเต็มๆ รวมถึงช่องข่าวบันเทิงสารคดีแบบเต็มรูปแบบที่ AIS Play แล้วก็ Monomax เนี่ยจัดหามาให้นะครับ ต้องบอกเลยว่าคุ้มจุใจครับ บอลไทย บอลพรีเมียร์ลีกนะครับ ครบจบที่เดียวที่ AIS Play ครับ
เห็นภาพโครงสร้างนักเตะของสุโขทัย FC กันแล้วเนี่ยนะครับ คิดไซโค้งจะมาจัดผังการเล่นของทัพค้างคาวไฟในฤดูกาล 2025 ถึง 2026 และ line up ตัวจริงของพวกเขาว่าจะมีใครกันบ้างนะครับ โดยจะใช้ระบบ 4-2-3-1 เป็นหลัก ผู้รักษาประตูมือหนึ่งกิติพันธ์แสนสุขจะได้รับความไว้วางใจให้ลงเฝ้าเสาต่อไปครับ หลังจากโชว์ฟอร์มเหนียวหนึบเซฟประตูช่วยทีมได้ครั้งแล้วครั้งเล่าเมื่อปีก่อน โดยมีสุภสินหนูพิชัย ธิติกิจเสมอใจ และพนุพงศ์สุนนท์เป็น backup ครับ ซึ่งทั้ง 4 คนจัดเป็นผู้รักษาประตูที่ไม่ได้สูงใหญ่แต่มีความเร็วและการใช้เท้าเล่นบอลมาทดแทน ตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยต้องขับเคี่ยวกันหลายคนเลยนะครับ แต่ภาษีของสุรวิทย์โลกาวิทย์น่าจะดีกว่าใครเพื่อน เพราะอยู่กับทีมมา 2 ปีแล้ว แต่ทิติทุมพรที่ย้ายมาจากการท่าเรือ FC เพื่อหาโอกาสลงสนามก็พร้อมสอดแทรกเหมือนกัน ส่วนในรายของยานิกนุสบอมน่าจะเป็นกำลังเสริมเผื่อเหลือเผื่อขาดในตำแหน่งแบ็คซ้ายและแบ็คขวานะครับ แบ็คซ้ายภราดร พัฒนผลน่าจะได้ลงเล่นก่อนครับ เพราะเป็นแบ็คที่เล่นเป็น invert แต่ชัยพลอดทนแบ็คซ้ายดีกรีทีมชาติไทยชุดU23 U23 ก็พร้อมช่วงชิงตำแหน่งเหมือนกันและยังสามารถขยับไปเล่นกองกลางตัวรับได้ด้วยเหมือนที่โค้ชวังใช้งานเขาในศึกชิงแชมป์อาเซียนที่เพิ่งผ่านพ้นไปครับเซนเตอร์แบ็กเนี่ยสริงคารพรหมสุภะจองตัวจริงแน่ๆไม่เจ็บไม่แบนยังไงก็ต้องได้ลงเล่นถือเป็นเสาหลักในเกมรับที่สุโขทัยจะขาดไม่ได้แล้วครับส่วนคู่ขาของเขาก็คงจะเป็นคลาวดิโอเจ้าเดิมเพราะประสานงานกันมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วทำให้มีความเข้าอกเข้าใจกันดีโดยมีสราวุธกัลยาณบัณฑิตแนวรับสายโหดและพัฒนพงศ์ศึกษากิจกองหลังอนาคตไกลจากทีมชาติไทยชุดU23 คอย standby อยู่ข้างสนามนะครับกองกลางตัวตัดเกมเบอร์หนึ่งก็ต้องเป็นทัศนพงษ์หมวดดารักษ์ครับที่มีความเป็นผู้นำสูงตอนที่บาโจลงสนามไม่ได้เนี่ยก็มีเขานี่แหละครับที่สวมปลอกแขนกัปตันทีมมีความขยันทุ่มเทกัดไม่ปล่อยครับส่วนคู่หูของเขาก็คือโรเมโอมาตินมิดฟิลด์บราซิลที่เข้ามาใหม่ผมบอกเลยนะครับว่านี่คือนักเตะใหม่ที่น่าจับตามองของสุโขทัยครับเพราะได้ข่าวมาว่าเล่นดีมากเป็นกองกลางที่มีคลาสเป็นตัวทีเด็ดและจิ๊กซอว์ที่สำคัญของทีมในฤดูกาลนี้เลอสันเทียมราชก็ต้องรอโอกาสไปก่อนครับเช่นเดียวกับณรงค์ฤทธิ์ คำเนตรที่จัดเป็นกองกลางที่วิ่งไม่มีหมดเหมือนกันรวมถึงรัชนาถอรัญญไพโรจน์ที่เจ็บยาวไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วก็ต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งตำแหน่งกองกลางตัวรุกเนี่ยจอน บาจโจ้ยึดตัวจริงแน่ๆครับการปรับบทบาทมาเป็นตัวฟรีเล่นเกมรุกอย่างอิสระของเขาทำให้เกมรุกของสุโขทัยดูไหลลื่นและมีมิติมากขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าโค้ชโดนัทปรับหมากการยืนให้บาจโจ้ไปเล่นริมเส้นหรือกองหน้ามาเทซินโยก็จะขยับขึ้นมายืนเป็น playmaker แทนโดยมีอิโตะอิชิโมโตะจะเป็นตัวเลือกสุดท้ายในตำแหน่งนี้ครับฝั่งขวาเนี่ยแนวโน้มน่าจะเป็นอภิชาติ เด็นหมานนะครับเจ้าเก่าซึ่งปีก่อนเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นจุดนี้เองครับทำให้เขาอาจจะเบียดเอเลียสซูซ่าลงเล่นเป็นตัวจริงก่อนฝั่งซ้ายสิโรจน์ ฉัตรทองจองสัมปทานไว้แล้วนะครับไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงความดุดันความทรงพลังสมรรถภาพร่างกายที่แข็งแกร่งทำให้เขาเป็นอาวุธสำคัญของสุโขทัยในการขึ้นเกมรุกและยังมีทีเด็ดในจังหวะสอดเข้าไปทำประตูในกรอบเขตโทษได้ด้วยณัฐพงษ์พรหมอ่อนก็อาจจะต้องเป็นตัว standby ไปก่อนแต่ถ้าเกิดว่าโชคร้ายดันเกิดเจ็บขึ้นมาทั้งคู่เนี่ยเอเลียสซูซ่าก็สามารถขยับมาเล่นแทนได้ครับส่วนตำแหน่งกองหน้าตัวจบสกอร์กิลโดคือตัวเลือกแรกอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับโดยมีธิติวัฒน์พรานแม่นเป็น backup หรือจะดันบาโจและก็เอเลียสขึ้นมาเล่นก็ได้ครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในแต่ละเกมและสภาพความฟิตของกิลโดด้วยครับนี่คือผังผู้เล่นของสุโขทัย FC ชุดสู้ศึกฤดูกาล 2025-2026 ที่พอจะเห็นภาพนะครับไม่น่าจะหนีจากนี้แล้วซึ่งฟุตบอลเนี่ยเอาจริงสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาก็ต้องรอดูว่าโค้ชโดนัทจะ create ออกมายังไงส่วนทีมสตาฟของสุโขทัยเปลี่ยนแปลงเกือบยกชุดเลยนะครับสตาฟชุดเดิมกระจัดกระจายไปทั่วโค้ชโดนัทก็เลยต้องหาสตาฟชุดใหม่เข้ามาใหม่ครับนำโดยโค้ชเกิ้ลรัตทีเอื้อธนภัยสารที่เคยอยู่กับขอนแก่นยูไนเต็ดครับส่วนเป้าหมายของทีมโค้ชโดนัทประกาศแล้วครับว่าอยากพาทีมทำผลงานให้ดีกว่าเดิมนั่นคือการก้าวขึ้นไปจบ top 6 ของตารางแม้ว่ามันจะไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เขาเชื่อมั่นในนักเตะและทีมงานว่าไปถึงจุดนั้นได้ครับในยุคที่แข้งต่างชาติครองเมืองไทยลีกเพิ่มโควต้าต่างชาติแต่สุโขทัยยังคงใช้นักเตะไทยเป็นหลักครับใช้โค้ชไทยเชื่อมั่นในคนไทยนี่คือสิ่งที่น่าชื่นชมสำหรับพวกเขาแม้งบประมาณทำทีมจะไม่ได้มีเยอะต้องใช้นโยบายรัดเข็มขัดแต่ยังรักษากลุ่มนักเตะแกนหลักไว้ได้ นี่คือเรื่องดีของสุโขทัยครับแต่สุโขทัยต้องอยู่กับความเป็นจริงครับเน้นตัวไทยไม่มีตัวอาเซียนมีตัว import เข้ามาบ้างแต่ก็เป็นการใช้จ่ายอย่างพอเพียงและหวังว่าจะเพียงพอในการรอดตกชั้นก็มารอดูกันในปีที่2ของโค้ชโดนัทนะครับว่าจะสามารถร่ายมนต์ออกมาได้อีกหรือเปล่าเพราะปฏิเสธไม่ได้ว่าคนยังมองว่าสุโขทัยเนี่ยต้องลุ้นเหนื่อยแต่สุดท้ายแล้วโค้ชโดนัทและสุโขทัยจะไปถึงจุดไหนเวลาเท่านั้นแหละครับถึงจะเป็นคำตอบ
และทั้งหมดนี้คือข่าวไซด์โค้งของเราในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับ และอย่าลืมครับบอลไทยยังไงก็คิดไซด์โค้งครับ เสื้อวินเทจของเรานะครับ เสื้อเรโทรตัวนี้ 890 บาทเท่านั้นนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทาง inbox ของเพจคิดไซด์โค้งได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ